ยายเล่าให้ฟังประมาณสองสามครั้งที่พ่อขับมอเตอร์ไซค์มาจากนครสวรรค์
เหรอ
สมัยก่อนนะ
มาพิจิตร
จากนครสวรรค์มาพิจิตรใช่ประมาณสองสามครั้ง
เออๆครับ
มาที่บ้านแล้วแม่อุ้มพี่ไปให้ป้าเลี้ยง คือเขาไม่ให้เจอกันเลย ถ้าพ่อเขาไม่อยากเจอพี่เขาคงไม่มาตามหาพี่แน่นอน พี่เชื่อว่าพ่อต้องยอมรับ
ไม่ว่าพ่อจะเป็นใคร
ใช่
สี่สิบสอง ปีที่โหยหา กับเบาะแสที่มีแค่ชื่อ นามสกุล และภูมิลำเนากว้างๆ เท่านั้น
พ่อชื่อชูเกียรติ นามสกุล
สะพัน
นามสกุลสะ
พะ
สะพันธ์เหรอครับ
ซอโซ่สระ
สะพันธ์อะฮะ
ค่ะใช่
อายุประมาณเท่าไรรู้ไหมครับ
ไม่แน่ใจแต่รู้คร่าวๆว่าพ่อจะอ่อนกว่าแม่ประมาณปีสองปีเพราะตอนนี้แม่ก็หกสิบหกแล้ว
หกสิบหก
ใช่
เป็นคนที่ไหนรู้ไหมครับ
นครสวรรค์ค่ะตำบลปากน้ำโพ
เป็นคน เป็นคนตำบลปากน้ำโพ
ค่ะ
อำเภอเมืองเหรอครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ใช่
รู้แค่นี้เลย
รู้แค่นี้เอง
อืม ได้ถามข้อมูลจากคนอื่นด้วยไหมครับ
ก็ มีถามนะเขาก็บอกแค่ชื่อเล่นพ่อมา แต่เขาก็ไม่ทราบที่อยู่ที่แน่จริง
อืม
พ่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับที่น้าบอก
ชื่อแก้วค่ะ
ชื่อแก้วพ่อแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะพ่อจะเป็นยังไงรู้ไหมครับ
เขาก็บอกว่า ขาวๆสูงๆ
สูง
แล้วก็แบบ ฟันแบบจะเงยออกมานิดนึง
อืม
แค่นั้น
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า